อ๋อไม่พี่หนุ่ม
เป็นประจำทุกเดือนมกราคมของทุกปีที่เราจะมี
เออ <laughs>
หนังใหม่มาแนะนำซึ่งหนังที่จะแนะนำในสัปดาห์นี้คือเรื่องที่มีชื่อว่า First They Killed My Father อ่ะ
มันเกี่ยวกับอะไรพี่หนุ่ม
หนังเกี่ยวกับ การเอาตัวรอดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในค่ายฟื้นฟูจะเรียกว่าค่ายฟื้นฟูเป็นเรียกว่าค่ายเป็นค่าย ปรับทัศนคติของเขมรแดงในยุคนั้น ซึ่งมันก็เป็น เรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ต้องจากครอบครัว มีฐานะต้องเข้าไปสู่ ระบบคอมมิวนิสต์ในค่ายนั้น แล้วก็ต้องเข้าไปเรียนรู้อะไรต่างๆ เข้าไปเผชิญ เจอกับเหตุการณ์ที่เด็กอาจจะไม่ควรได้เจออย่างนี้ ซึ่งก็หนังก็เป็นคือหนังเป็นหนังไม่มี dialogue มีนิดหน่อย แต่ว่า เป็นหนังที่สื่อถึงความโหดร้ายของเขมรแดงในยุคนั้นกับ
อืม
มุมมองของเด็กที่ต้องไปเจอความโหดร้ายของ คอมมิวนิสต์ในยุคนั้น ซึ่งเอาถามดิยังไม่ได้ถามเลยพูดอยู่อย่างเดียว
ถามว่า เออ เหตุผลที่ชอบทำไมถึงพี่หนุ่มชอบเรื่องนี้
<laughs> เหตุผลที่ชอบก็คือมันดูอึดอัดดีด้วยความที่มันเป็นเด็ก ไม่รู้ว่า หนังมันผ่านถ่ายทอดผ่านมุมมองของเด็กนะมันเราก็ต้องมาคิดในมุมมองของเด็กว่าเหมือนเด็กมันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อมันไม่รู้ว่ามันต้องไปเจออะไรแล้ว ต้องมาคิดแบบ ผู้ใหญ่เพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตรอดออกไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องจากเด็กก็ต้องก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในชั่วพริบตา ซึ่ง มันสนุกตรงนี้แหละ แล้วมันก็ต้องไปเจออะไรหลายๆอย่างที่ในมุมของเด็กมันอาจจะรับไม่ได้ แต่ก็ต้องฝืนใจรับให้ได้เพื่อที่จะมีชีวิตรอดออกไปนะอันนี้มันน่าสนใจตรงนี้แหละ มันก็เลยสนุก
อันนี้เป็น เออ นักแสดงของกัมพูชาเลยปะ
กัมพูชาใช่ หนังเป็นของแองเจลิน่าโจลี่นะ
อ
เหมือนืแองเจลิน่าโจลี่กับลูกลูกเขาอ่ะชื่ออะไรนะ
ม
ผมชื่ออะไรนะแมดด็อก
อ่าเออเคยได้ยิน
ลูกชายเออนั่นแหละก็เป็นหนังของโจลี่เพราะว่าโจลี่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ obsess กับ วัฒนธรรมเขมรเนาะเออเพราะว่านางก็ไป
ใช่
adopt เด็กจากเขมรหลายคนอยู่เออ
ลูกใช่ อืมหนูเคยได้ยินว่ามีหนังสือเขาทำมาจากหนังสือปะใช่
ใช่ใช่
แล้วซีนที่พี่หนุ่มชอบที่สุดแบบตาตึงใจ
ซีนที่ชอบที่สุดซีนกับระเบิดไม่รู้พูดได้แค่ไหนถึงจะเรียกว่าไม่ spoil อ่ะ
แล้วทำไมพี่หนุ่มถึงชอบซีนนั้น
เพราะว่ามันโชว์ความหมดหนทางสู้บวกกับความบีบคั้น ในสถานการณ์ด้วย ซึ่งมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วเป็นเด็กด้วย
ไม่มีอะไรแล้วมี
ลูกค้าโทรมา
แล้วพี่หนุ่มให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนนให้8คะแนนก็ได้อะหัก ความไม่ต่อเนื่องบางมันมีบางมุมที่เราไม่เห็นว่าตัวละครนี้ไปสุดตรงไหน
อืม
เพราะว่าตอนแรกมันบิวมามันมีหลายตัวละคร แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอะ มันไปสุดตรงไหน เรายังไม่รู้เพราะมันก็ตัดไปเลยไม่พูดถึงอย่างเงี้ย
อ๋อมันขาดแบบ
มันมีหลายตัวละครที่เรายังคงค้างคาอยู่แล้ว
อืม
เราอยากรู้ว่ามันไปจบยังไงสรุปมันตายหรือไม่ตาย ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอก
อืม
ก็เลยหักตรงนี้ไปนิดนึง
ก็ยังงงๆอยู่
แต่มันก็เป็นเสน่ห์ว่า ไม่รู้ดิมันก็เป็นเสน่ห์ว่าให้เรา
ปลายเปิด
รู้สึกว่า มันตายหรือเปล่าแล้วมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม ประมาณนี้โอเคก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่เชิงประวัติศาสตร์หรอกแต่ว่าเป็นหนังจะเรียกว่าหนังสงครามก็ไม่เชิงเป็นหนัง ที่สร้างความหดหู่ให้คุณได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะคิดว่าน่าจะไม่แพ้ใครเลยโอเคถ้าใครสามารถหาเวอร์ชันที่มันแปลได้ในภาษาที่คุณเข้าใจได้ก็โอเคไปแต่ว่าถ้าแปลไม่ได้ก็ดูภาษาเขมรก็ดีไปอีกแบบมันก็ได้ feel real ๆดีเหมือนกันอ่ะจบปิดคลิป ไม่ใช่สิเอา บอกเขาดิ
<laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำหนังของวีคนี้ก็อย่าลืมไปดูเรื่อง First They Killed My Father ด้วย ถ้าเกิดใครสนใจไปดูกันเลย <laughs>
ไปดูเลย Big Cinema คืนนี้